สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามตอนเที่ยงเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวจืน 21 อีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะ <laughs> บ่มีทางไปพี่น้อง มื้อวานนี้ก็ไปขัวหอยแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเข้าครัว เฮ็ดเมนูตำปลาหมึกใส่หมากหุ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้จืนก็ไปเอาหมากหุ่งมาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เฮือนเฮาบ่มีหมากหุ่งเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าน้ำท่วมเนาะ หว่างฝนตกหนักๆ นะเนาะพี่น้อง มันก็บวมแล้วก็ตายเนาะพี่น้อง อันนี้ออกไปเอาอยู่นาเอื้อยเตะเนาะ เพิ่นปลูกไว้เจ็ดแปดกกพุ้นพี่น้อง มีแต่กกดกๆ เนาะ แต่ว่าก็บ่ดกส่ำกกของจืนว่าหั้นเนาะพี่น้อง หว่างที่ว่ามันล้มลงหว่างน้ำท่วมแหละเนาะ ไปเอามาหน่วยหนึ่งเนาะพี่น้อง หน่วยงามๆ มุ่นๆ นะ แล้วมื้อนี้เฮาก็สิมาเข้าครัวเฮ็ดเมนูตำหมากหุ่งกินเองเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาพักหมากหุ่งไว้ก่อนเนาะพี่น้อง แล้วจั่งสิไปลวกปลาหมึกเนาะ เพราะว่าลวกปลาหมึกก็คราวเดียวก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง
กินตำหมากหุ่งนำแม่ใหญ่เด้อพี่น้อง
แม่ใหญ่ตำหากแม่ใหญ่บ่ได้กิน หมากหุ่งเพิ่นหน่วยงามอีหลีเด้อพี่น้อง แหน่มุ่นๆ นะ หลายกกพร้อมพี่น้องเอ้ย ดกๆ นะ
ของเฮาก็น้ำท่วมเบิดแล้วเนาะ
โอ้ ว่าหั่นนะ คนมาถามซื้อก็บ่ขายพี่น้อง จ่งไว้กินสุก สุดท้ายไปนำน้ำเบิด
น้ำฝนตกแล้วมันก็บวม ก็เลยกลายเป็นอันนี้
พักหมากหุ่งไว้ใจแม่ใหญ่คันเลยพี่น้อง อยากได้เส้นส่ำใดสั่งเลย ปรับได้ตามเครื่องจักรเลย
ดูเฮ็ดเส้นน้อยให้เขา ให้เพิ่นพี่น้อง
ยุบกินกับอันตอนปลาหมึกมันจั่งแบบเข้าเนื้อเข้าหนังแน่พี่น้อง เนาะ มักหมากหุ่งหน่วยแบบนี้แหละพี่น้อง เวลาอันผานเปลือก เวลาซอยน่ะมันสำบาย มันหน่วยอันมุ่นเนาะ คันหมากหุ่งหน่วยยาวๆ อยากเป็นร่องพี่น้องเอ้ย
อยากได้เส้นแลบก็ยำถี่เหยเนาะพี่น้อง อยากได้เส้นใหญ่ก็ยำห่าง แต่สำหรับแม่ใหญ่น่ะอยากกินเส้นแลบๆ เข้าเนื้อเข้าหนัง แข้วก็บ่ดีแน่พี่น้อง
พักหมากหุ่งได้ประมาณหนึ่งแล้ว เฮาก็สิไปลวกปลาหมึกเนาะพี่น้อง มื้อนี้จักหน่อยสิบ่ทันกันเนาะ เนี่ยพี่น้อง หมึกเฮาน่ะ งามๆ นะเนาะ มาจากร้านแม่ยายดาวเนาะพี่น้อง ข้างเฮือนนี่แหละเนาะ ของสดๆ เลยได้เพิ่นเอามาขายนะพี่น้อง เฮาสิบ่ผ่าตัดตอนเนาะ เดี๋ยวลวกสุกจั่งสิไปซอยบาดเดียวเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นคางมันเนาะพี่น้อง มันสิมีอันเอ็นอ่อนๆ นะพี่น้อง ติดมานำ
กระดูกอ่อน
ปลาหมึกคือมีกระดูกพี่น้องเห็นปะ
คางมัน เขาก็อยากเนาะบาดนี่พี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง คือสิยำก๊อดๆ คางแห้งที่ขาวๆ น่ะ ใกล้สิมีข่าวดีแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่พาบอกดอก บัดมันมาฮอดจั่งสิบอกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันอันสิกินแหนง <laughs> ข่าวดีที่พี่น้องรอคอยแหละเนาะ บ่ว่าแต่พี่น้องจริงก็รอคอยคือกัน เดี๋ยวถ้ามันมาฮอดเฮาจั่งสิอันได้ฮู้นำกันเนาะพี่น้อง ว่าเป็นข่าวดีหยัง อุ้ย เอาพอดีเนิบๆ เนาะแม่
เดี๋ยวให้มันสุกหน่อยก่อน ให้มันสุกก็ดีประมาณ
นี่พี่น้อง ความขาวของปลาหมึก คือสิเป็นตาแซ่บแฮงเจนว่า มีอันกระดูกอ่อนหลายๆ เนาะ มันติดคางมันพี่น้อง คือสิหยำกอดๆ คักเนาะ ยุบกับหมากหุ่งพอดีเลยเนาะ นี่ก็ใกล้สิสุกแล้วเนาะพี่น้อง ยังอีกจักหน่อยก็เอาขึ้นมาซอยได้แล้วเนาะ ปลาหมึกสุกแล้วก็มาซอยบัดนี้พี่น้อง อุ้ย พอดีเลย ยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย ว้าย ฮ้อน ฮ้อน
ตอนงานแล้ว
บ่ใหญ่ดอกส่ำนี้นะ พอดี นี่พี่น้อง กระดูกอ่อนมันนะ สะออนปลาหมึกแฮงนี่ที่มาอันนี้แท้ ขาวๆ นะ ซอยแล้วก็หลายเติบอยู่เนาะ พี่น้อง ปลาหมึกก็ซอยเรียบร้อย หมากหุ่งก็ผักเรียบร้อยพี่น้อง เฮาสิมาลงมือตำเลยเนาะบัดนี้ ใส่หมากพริกแดงเนาะพี่น้อง แม่ยายคันเพิ่นซื้อมาแต่ตลาด มื้อนี้บ่ใส่ตามอายุเนาะ ใส่ตามอายุบ่ได้พี่น้อง หมากพริกแดงมันหน่วยใหญ่ๆ นะ แล้วก็ใส่แป้งนัวลงไปนะพี่น้อง ยังบ่แหลก ยังบ่แหลก
ผักเทียมบ่ใส่บ่นะ
ใส่สองหัวหน่อยก็พอเนาะ ใส่หมากเล่นลงไปพี่น้อง โลเท่าใดแม่หมากเล่นนะแม่
ถืกแน่เดี๋ยวนี้โล 7,000
ว่าหันน่ะโล 20 เนาะ โอ้ แสดงว่าลงหลายเติบเลยพี่น้อง
เล่นหน่อย
ว่าหันยังโล 20,000 อยู่เนาะ ใส่หมากเล่นหลายๆแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าหมากนาวเฮาคือสิบ่มีน้ำปานใดเนาะ ใส่มะกอกลงไปหน่วยหนึ่งพี่น้อง มะกอกนี่มันสินัวๆเนาะ มันบ่ส้มเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันบัดนี้ว่าหมากนาวสิมีน้ำหรือบ่ ใส่หมากนาวบัดนี้พี่น้อง ว่าแต่บ่มีน้ำ มีอยู่เนาะ มันนั่งท่าละหน่วยใหญ่พี่น้อง มันก็เลย แหน่ ตกแล้ว
ใส่เบิดเปลือกโลดนั่นน่ะ มันจั่งหอม
อย่ามันเปลือกขม
บ่ มันสิขม เดี๋ยวใส่เครื่อง พอแล้ว
แล้วก็นี่พี่น้อง ปลาแดก
ใส่หลายเค็มหลาย ใส่น้อยก็จาง ใส่พอดี
จ้องจ้อง
น้ำตาลใส่เลย ตัดจักหน่อย
น้ำตาล
เด้
ค่ะ เออ ข้าวคั่ว บ่มักหวานพี่น้อง ผู้เพิ่นมักหวานเพิ่นก็ใส่หลายนะ สำหรับเจียน เจียนบ่มักหวานก็เลยบ่ได้ใส่หลายนะพี่น้อง
เกลือใส่น้ำเลยบ่ ใส่แน่
โอ้ย หวานก็มักแท้
เกลือนะจางเด้อ
ใส่หมากหุ่งลงไปบัดนี้พี่น้อง ยั่วหมากหุ่งซะก่อนจั่งเอาปลาหมึกลงเนาะ พี่น้อง ได้เวลาเอาปลาหมึกลงแล้วมื้อนี้เนาะ ยั่วๆ พี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บเนาะ แซ่บคือมื้อนั้นแหละ คือกันตำ
เพราะว่าให้เพิ่นซีมไปแล้วเนาะพี่น้อง
พอแล้ว นั่งอยู่แล้วนะ
ได้แล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ ขอซีมก่อน
แซ่บ นัวๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย
นี่เนาะพี่น้อง เสียงขูดโค หน้าตาสีสันก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ฝีมือแม่ยายจืนเองเนาะมื้อนี้เนาะ นะ
ไป
บัดนี้ก็สิไปเอิ้นพี่น้องมากินนำเลยเนาะบัดนี้ ปาดหมากแตงก่อนพี่น้อง ปาดหมากแตงกินกับ มิติใหม่ในการปาดหมากแตงพี่น้อง ลงมือได้พี่น้องมื้อนี้ มากินตำอันหมากหุ่งใส่ปลาหมึกนำกันเนาะพี่น้อง ห่อเลยได้พี่น้องมื้อนี้
จืดมันมาบ่
อาบน้ำอยู่ อื้อหือ
แหมนวดมันหายตัวทรงเบอร์ไหนยังว่า
จืดมา
เป็นดะ
เอา มา
บ่เผ็ดพอดีเนาะ
เอาลงมือ
เดี๋ยวมาหา
ร่างกายคนเขามา
เนี่ยค่ะเดี๋ยว
อืม
ปลาหมึกตัวใหญ่
มาหมึกแดงคือกัน
จังหวะมันเหงาตัวว่าจังสิถามว่าคันแม่ว่าสิมันสิตัวต้องมาได้นะให้คนอื่นลงไปเอาก็ได้นะ บ่ยากดอกถามมันก่อน
ลุยต่อพี่น้องมานี่
จักโจกหนวดข้างมัน
ข้างมัน ข้างมันแล้วตำเสียหัว
ได้เนาะ
แกงฮะ
โอ้โหอย่ามาตายแล้ว
แม่ลูกอ่อนมากินน้ำมื้อแลงและลูกเพิ่นสิเจ็บคอ แซ่บอยู่ แต่ว่าเพิ่นตับ ไว้อ่านให้ดับไว้ ข่อยได้ตับ แสดงว่าแซ่บแห้งได้หาจนว่าอีแม่ตับ
ไม่ค่ะ เอาไปเยอะ
อยู่อันนี้มันพอแล้ว เขาก็จบแล้ว มันขายแล้วพี่น้อง
มีพันแกงไก่ใส่ผักชีพี่น้อง
ไม่ปวดห้าน้ำแล้ว
พี่น้องกินกับหมักแตงเขากันคักแห้งเลย
นาง
เจอดูกระยางแล้ว
นางคนละภาคต้องอยู่แบบนี้
บ่ได้ยินบ่เสียงเพลง อีหวานขายเหีย
ขายปลา เขาไปแม่แต่
ถามไปเด้อ จ่อทำไม อย่าเปิดเสียง
พี่น้อง โอ้ย เผ็ด อ๋อ เผ็ดแฮงเลย มาไม่แสดงนะ
หอยเออหอยจับ
มา เอามาเข้ากล้องนะ
มันโทรศัพท์จ้ะ
ลูกมานำ
อ๋อ เผ็ดแฮงเนาะ
มันตัวด้านนอกตัวนั้น
อ๋อ พี่น้อง เผ็ดแฮงเลย
ปลาหมึกตอนใหญ่
อะไรแสดงบ่กินติ
ข้อยกินบ่ได้
ปลาหมึกขาว
กินตำจนอายุมานำ
เออ แม่ลูกอ่อนนี่นี่แม่นะพี่น้อง
แม่ลูกอ่อนลูกติด น่ะ เออ มันน่ะนะ เอ้า เพราะว่าอีเตะ เตะมาผัวเห็นมาเนี่ยคัน เอ้า นี่มันใหญ่ไว้แท้ตัวเองว่าหันคือเห็นป๋องอยู่ เปลี่ยนสีได้เด้เพิ่น
แป้งสำลูกแล้วก็หยำยังหยำข้าวให้กินอยู่ได้นะ
ทางในกินไม่แพงโคลุ
แป้งสำลูกพี่น้อง
ขอยังแพงนะ
มันเป็นแต่แพงเลยเตะ
บ่ มันเปลี่ยนสีแหละ
แบบคือมันฮู้จักความแบบเวลาเฮาเว้ากับมันน่ะ คือมันสัมผัสได้
ยามหากินข้าวแล้วเที่ยงกิน ท้องมันอยู่แง่งๆ
เออ คือกันแหละ ถ้าบ่ป้อน
ข้านเขา ข้านเขา
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วมั้งพ่อ เดี๋ยวเรากินกับข้าว อิ่มไว้แล้ว
มาเด้อ กินนั่นเมื่อลูกมาให้เหรอ ลูกมานำเนาะ